เมื่อก่อนครับเหงื่อไหลทั้งวันเลยครับ
หลังจากติด
ทุกวันนี้
Hydrowind แล้วเป็นไง
ดีขึ้นครับเฮียสบาย
เย็นไหม ชีวิตดีขึ้นไหม
ครับดีขึ้นครับผม
ดีขึ้นฟังจากครัวเขาเองแล้วกันนะครับ Hydrowind ระบบทำความเย็นกินเตี๋ยวชมทุ่งศาลายานะครับสั่งซื้อระบบทำลมเย็นของเราไปนะครับ Hydrowind ทำลมเย็นแบบนี้แค่1เครื่องเท่านั้นจากราคาปกติ 98,000 บาทโปรโมชั่นนะครับถึงสิ้นปีนี้ 68,000 บาทเหมาะสำหรับครัวเปิดอย่างนี้ทุกร้านอาหารควรจะต้องมีนะครับมี 12 ระดับความเย็นนะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในว่าพนักงานเขามีความสุขมากแค่ไหนมา ในครัวนี่นะครับปกติเนี่ยเป็นครัวที่ต้องบอกว่ามันมีความร้อนอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นครัวร้อนแต่อากาศถ่ายเทเนี่ยก็ปลอดโปร่งนี่แหละปกติแล้วเนี่ยเขาจะใช้พัดลมแบบเดิมแต่ เจ้าของร้านเนี่ยเขาเห็นโฆษณาจากผมเนี่ยเขาก็เลยมาสั่งซื้อนะครับจากที่เราเห็นเนี่ยติดตั้งอยู่ประมาณ12 เมตรแต่โปรโมชั่นของเราเนี่ยอยู่ที่9 เมตรนะกับ10 หัวจ่ายนี่เขาซื้อเพิ่มท่อหนึ่งเนี่ยถ้าซื้อเพิ่มเนี่ยเมตร50เนี่ยก็แค่ 1,500 บาทเองถูกมากเอ้าพี่เป็นไงแต่ก่อนนี่ยังไม่ได้ติดนี่เป็นไง
ครับผม เมื่อก่อนครับเหงื่อไหลทั้งวันเลยครับ
เหงื่อไหลทั้งวัน
ครับ
หลังจากติด
ทุกวันนี้
Hydrowind แล้วเป็นไง
ดีขึ้นครับเฮียสบายครับผมเย็นสบายหายใจคล่องครับ
เย็นไหม สบายใช่ไหมเนี่ยลม แรงด้วยเนี่ย
ครับ
แล้วก็เบอร์12เนี่ยโหกี่หัววะเนี่ย1 2 3 4 5 6ฝั่งนู้นอีกโอ้12 หัวนะโอ้โหเรียกว่าชีวิตดีขึ้นไหม
ครับดีขึ้นครับผม
ดีขึ้นนะลมมันไม่ใช่ลมแค่มีแต่ลมมันมีความเย็นออกมาด้วย
ครับ ครับผมครับจะมีความเย็นครับเย็น
ถูกไหม นี่แรงไหมแรงไม่แรงเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวผมถอดตัวนี้ออก แอร์เป่าเข้าไปไหมล่ะอะไรลมเป่าเข้าไปไหมล่ะเนี่ยดูดินี่ผมยืนขนาดนี้ระยะไกลอย่างนี้นะแล้วนี่คือปรับลงตาม
ครับ
station ได้เลย
ใช่ครับผม
เนี่ยลงตรงนี้เลยคนผัดก็
ปรับได้ครับปรับ
ปรับซ้ายขวาก็ได้ขึ้นสูงต่ำก็ได้
ได้ผมขึ้นลงซ้ายขวาขึ้นลงได้หมด
แล้วก็เป็นท่อแบบพลาสติกอย่างนี้ราคาถูกติดตั้งง่ายเพราะน้ำหนักเบาโอ้โหนี่จ่อให้เห็นอย่างนี้เลยโอ้เสียดายไม่ได้เอาเครื่องวัดลมมาจะได้เห็นชัดเลยว่าแรงแค่ไหนแล้วเย็นยังไงโอ้เรียกว่าอุณหภูมินี่สบายสบายนะอยู่ทั้งวันมีเหงื่อมั้งไหม
สบายครับ
มี
ไม่ค่อยมีนะครับผม
ไม่ค่อยมีนะแต่ก่อนเป็นไงแต่ก่อนเป็นไง
ครับนิดหน่อย <laughs> เมื่อก่อน เหงื่อท่วมครับผมเหมือนอาบน้ำ
อันนี้ฟังจากครัวเขาเองแล้วกันนะครับ Hydrowind ระบบทำความเย็นติดต่อได้ที่นี่เลยนะครับผมนำเข้ามาเองแล้วก็โปรโมชั่นดีด้วยราคาดีมากแล้วก็มีหลายแบบด้วยนะครับ และนอกจากที่เป็นแบบลูกเต๋าที่ใช้ในครัวที่มีท่อดักแบบนั้นนะครับเรายังมีแบบนี้ฮะล้อรถเข็นนี่เป็นไซส์เล็กสุดของเรานะครับ ลมเย็นไหมเย็นสิครับและแรงไหมนี่มี3เบอร์นะเมื่อกี้มี12เบอร์ เย็นไหมดูเนี่ยมีระบบน้ำมีวัดระดับน้ำให้ด้วย สามารถต่อสายยางมาใส่ก็ได้ ความจุ 120 ลิตร ขนาดไซส์เล็กนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือแบบนี้เนี่ย เย็นแรงประหยัดและทนทานมี 3 ระดับความเย็นนะครับก็ 1 2 3 แล้วก็สามารถสวิงได้ส่ายได้นะครับ แล้วก็เปิดระบบน้ำหรือไม่เปิดระบบน้ำก็ได้ แต่มีไปแล้วก็ใช้ระบบน้ำไปเลย แต่ถ้าคนที่ไม่อยากเติมน้ำก็สามารถต่อสายยางเข้าไปได้เลย แล้วไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน เพราะมันมีระบบลูกลอยในตัวอยู่แล้วนะครับ คือน้ำสุดแค่นี้เขาก็จะตัดให้เราเลยออโต้เลยไม่ต้องมายุ่งอะไรกับเขาเปิดปิดอย่างเดียว โอ้โห นี่เขาใช้ต้อนรับลูกค้าเวลาเดินเข้ามาเลยนะ โอ้โห มีหลายฟังก์ชันนะเนี่ย Hydrowind <laughs>